หนูชื่อละลิน เป็นหัวหน้าห้องชั้นม.3/2 และวันนี้ก็เป็นวันที่เพื่อนๆ ต่างสนุกสนานกันในห้องเรียนกันอีกตามเคย
เอาเอาอย่ามัวแต่คุยกัน จะหมดเวลาแล้วนะครับ ใครเสร็จแล้วมาส่งได้เลยครับ
ครับครู
ละลิน ในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้อง ออกมาหาครูที่หน้าห้องหน่อยสิ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดี บริจาคกระเป๋านักเรียนมา ครูจึงอยากมอบให้เธอ เพราะเห็นว่าเธอปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าห้องเป็นอย่างดี ครูเลยตัดสินใจให้เธอ เธอจะเก็บไว้ใช้เอง หรือจะให้น้องเธอก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะครู
แหม หัวหน้าได้กระเป๋าใบใหม่เลยนะ